บุญเป็นกุศล จิตใจก็น้อมไปสู่พระธรรมน้อมไปสู่ ข้อวัดปฏิบัติที่จะประกอบกระทำ เมื่อเรานำสิ่งที่ดี ไปเผยแผ่อะไรว่ากิ่งก้านโพธิญาณ หน่อเนื้อโพธิญาณ โพธิญาณก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โพธิญาณโพธิการ โพธิญาณพระโพธิญาณหลวงพ่อชาก็เปรียบเสมือน ต้นโพที่ เป็นต้นตอต้นเข้าต้นเง่าต้นเดิม ที่เราได้มาฝึกหัดดัดนิสัยเข้ามาสู่ร่มเงาของวัดหนองป่าพง ได้รับมรดกตกทอดมา สืบถึงลูกศิษย์หลานศิษย์เหลนศิษย์อย่างพวกเรา ผมว่าโชคดีหน่อยได้เคยอยู่กับหลวงพ่อชา เคยอยู่กับหลวงพ่อชาได้ถูกฝึกหัดดัดนิสัยได้ถูกดุด่าว่ากล่าว บางครั้งบางทีก็เข้าหน้าหมู่เพื่อนแทบไม่ติดถ้าท่านดุด่าว่ากล่าวบางครั้งบางทีท่านก็ยกย่องสรรเสริญเชิดชู เชิดชู เพราะเราเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้ใฝ่ฝักใฝ่ ในการขวนขวายในการอุปถัมภ์อุปถากขวนขวายในการศึกษา แม้สวดปฏิโมกข์ก็ดี ก็ให้มันถูกอักขระพิธี ให้มันพยายามฝึกเจ้าของให้มันมีความไพเราะไม่กระโชกโหกฮากเต้นหน้าเต้นหลังก็จะเป็นการดีมันก็ต้องมีแบบมีอย่าง ก่อนนี้ผมเคยไปฝึกกับท่าน เจ้าคุณมหาอมร ท่านมาเห็นผมสวดปาฏิโมกข์ที่วัดหนองประพง ผ่านไม่ได้ ผิดไม่ได้สักตัวท่านจะ ดึงจีวรข้างหลัง ดึงหลังไว้ก็กลับมาทวนใหม่ จนในที่สุดเห็นว่าผมมีซุ้มเสียงดีมีท่วงทำนองไพเราะ ท่านก็ขอหลวงพ่อชาให้ไปเป็นพระปาฏิโมกข์ที่วัดท่าน เพื่อตักเตือนในสิ่งที่เราไม่เรียบร้อยไม่พร้อม ฉะนั้นมันต้องมีแบบมีอย่างสมกับท่านเป็นมหาเป็นผู้ได้แตกฉานในบาลีไวยากรณ์ อันนี้เราก็ไม่ถึงขนาดนั้น เราก็ได้ถูกฝึกหัดดัดนิสัยถูกว่ากล่าวตักเตือนจากครูบาอาจารย์หลายท่านหลายองค์โดยเฉพาะหลวงพ่ออเนก ซึ่งเป็นแบบอย่างของผมตั้งแต่เป็นโยมตั้งแต่เป็นพระขาว ตั้งแต่เป็นพระใหม่ จน พอเข้าใจแล้วจึงส่งเข้ามาอุปถัมภ์อุปถากหลวงพ่อชาที่วัดหนองป่าพง แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราจากวัดป่าพงไปอยู่ที่ไหนเขาก็ว่าเป็นพระวัดหนองป่าพง เป็นศิษย์วัดหนองป่าพงเป็นสาขาวัดหนองป่าพง เราไปทำดี เขาก็ว่าศิษย์วัดหนองป่าพง เราไปทำไม่ดีทำชั่วเสียหายเขาก็ว่าศิษย์วัดหนองป่าพง เราไปทำดีมันก็สะท้อนมาถึงวัดป่าพง เราไปทำไม่ดีมันก็สะท้อนมาถึงวัดหนองป่าพง เพราะเราถือกำเนิดเกิดที่นั่น ที่วัดหนองป่าพง ฉะนั้นไม่ว่าเราจะเหยียบย่างไปที่ไหน ก็ระลึกนึกถึงอยู่เสมอ ยิ่งไปสู่แดนไกล นำสิ่งที่ดีงามไปเผยแผ่ ไปให้ชาวโลกกว้างไกลเขาเห็น เป็นผู้มีบุญวาสนากตาธิการได้ไป แม้ผมจะบวชมานาน 40-50 พรรษา ก็ไม่เคยเหยียบย่างไปเผยแผ่เหมือนอย่างพวกท่าน เพราะผมไม่มีบุญทางนั้น ก็อยู่ตามอัตภาพของผม ในป่าในเขา ไปอยู่บนผีบ่อทองคนบ่เที่ยว กลางป่ากลางเขา ไม่มีแม้กระทั่ง หมู่บ้านที่จะให้บิณฑบาตไม่ได้เปิดสายการบิน ไม่มีรันเวย์ ที่จะให้ กลับเครื่องบินเลี้ยวเครื่องบิน เลยไม่ได้ไปบิณฑบาต แต่ผมก็ไม่ได้ทิ้งข้อวัดปฏิบัติแบบอย่างที่เคยฝึกหัดมา ก็อยู่ตามอัตภาพเป็นพระอาพาธ ประจำตัวก็ไม่รู้ว่าจะได้อยู่กับหมู่กับเพื่อนไปถึงวันไหน ก็ฝากเอาไว้ถ้าทราบข่าวแล้วก็มาเผาหน่อย อย่าเอาไว้นานสัก3 วันก็เผาแล้ว หรืออย่างมากไม่เกิน7 วัน แต่คิดว่าคงจะได้อยู่หรอก เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่กับชุมชนคนหมู่มาก ไม่ต้องไปรอญาติ ไม่ต้องไปรอใคร เพราะพ่อก็ตายไปแล้ว แม่ก็ตายไปแล้ว ญาติ ก็เหลือไม่กี่คน ก็เหลือแต่พ่อออก เหลือแต่แม่ออก ผู้ประถมค้ำจุน เหมือนพ่อเหมือนแม่ เหมือนพี่เหมือนน้อง ทุกคนก็ให้ความ อบอุ่น ให้ความอุปถัมภ์บำรุง โดยเฉพาะมาอยู่ที่นี่ก็อาศัยท่านอาจารย์เขียงนี่แหละ ให้พาญาติโยมไป ส่งนั่นส่งนี่ ไปให้ความอบอุ่น ไปให้ความอบอุ่น แม้กระทั่ง ข้าวสารอาหารแห้ง ก็อาศัยบารมีของท่าน จึงอยู่ได้สะดวกสบายมาถึงทุกวันนี้ ฉะนั้น เมื่ออยู่ในสภาพอย่างนั้น เมื่อหมู่เมื่อเพื่อนไปเยี่ยม จะเป็นพระเล็กพระน้อยพระลูกพระหลาน หรือครูบาอาจารย์พระมหาเถระมาเยี่ยมมันดีใจมันชื่นใจ มันไม่เหมือนอยู่จำเจเห็นกันตลอดมีผู้คนไปมาตลอดมีพระผ่านไปผ่านมาตลอด ผม ตื้นตันใจเวลาหมู่เพื่อนไปเยี่ยม จะเป็นพระเล็กพระน้อยพระลูกพระหลานมาจากไหนก็ตาม มันแตกต่างกันกับอยู่หมู่คณะใหญ่ วันนี้ก็ได้มาร่วมอุโบสถสังฆกรรม ได้มาส่ง ท่านอาจารย์นุศิลป์ ได้มาส่ง ท่านอาจารย์นุศิลป์เพื่อที่จะนำ พุทธธรรมไปต่างแดนไปต่างแดนแล้วก็ได้มาร่วมอุโบสถสังฆกรรมกับหมู่คณะตั้ง30รูป30องค์30ท่าน นี่ก็นับว่าเป็นสิริมงคลแก่กับผมด้วย เป็นสิริมงคลแก่พระใหม่พระลูกพระหลานด้วยได้มาเห็นหมู่สงฆ์พร้อมเพรียงกันสามัคคีกันด้วยความสงบงามถวายเครื่องสักการะ อย่างงดงาม ฉะนั้นการให้โอวาทในวันนี้ ก็ คงจะพอสมควรหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะน้อมนำไปสู่จิตสู่ใจ นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อความเจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพระพุทธศาสนา สืบต่อไป ฉะนั้นก็ขอให้ท่านอาจารย์นุศิลป์เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับไปอยู่ที่โน้นมีสุขภาพแข็งแรง เป็นแบบเป็นอย่างแก่พระแก่เณรที่อยู่ต่างแดนแก่ญาติแก่โยมที่อยู่ต่างแดน ผมก็ขอฝากจิตฝากใจ ไปน้อมคารวะครูบาอาจารย์ทางโน้นฝากเยี่ยมเยียน ญาติโยมที่อุปถัมภ์อุปถากวัดวาพระพุทธศาสนาทางโน้น ทุกท่านทุกองค์ทุกท่านทุกคน ที่ให้โอวาทมาก็คงจะพอสมควรแก่เวลา
ขอโอกาส
อันตมยังโอวาทธรรมกถาสาธุกรังสัทธามาเส
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ สัมม สัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ